รายการ Future Shortcut รายการที่จะพูดถึงอนาคตที่เกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นด้านสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม การเมือง ค่านิยม หรือแม้แต่เทคโนโลยีก็ตาม อนาคตจริง ๆ แล้วมันคืออะไร
อนาคตก็เป็นเรื่องของความไม่แน่นอน ส่วนใหญ่เราเจ็บเราไม่ค่อยจำ
อ่า
เราไม่บ่น เราตอบสนองกับปัญหาไม่ค่อยฉับไวสักเท่าไหร่
ครับ
กลุ่มคนที่มีความตั้งใจจะทำให้เราเดือดร้อนจะเติบโตพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อืม
ทำใจ อย่าให้ตัวเราต้องไปเจอในสถานการณ์นั้น ถ้าเจอยาว ทุกกลุ่มคนจะเริ่มให้ความสนใจความสวยความงามในมุมที่เน้นสุขภาพมากยิ่งขึ้น ผู้ประกอบการจะสนใจพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการในแบบไหน
ติดตาม Future Shortcut กับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook เว็บไซต์ รวมถึง YouTube ของเราครับ